ด้านหลังเป็นไงทุกคน คือมันยังได้รับความนิยมอยู่นะที่นี่นะ สะพานข้ามแม่น้ำแควนะทุกคน
เข้าใจแล้วพี่
ว่า
แยกเซตึกเข้ามาจะมาจบตรงนี้
อ๋อ
พอดี
ใช่ เอาถ้าใครสนใจหมวก <laughs> หมวกคนส่องเลขใช่ใช่250สิ
ขอให้ส่งฟรี
ส่งฟรี
ฟรีหน่อย
250ส่งฟรีถ้าใครอยากได้ก็สั่งมาสะพานข้ามแม่น้ำแควช่วงนี้ฤดูร้อน อากาศร้อนมากใส่หมวกดีกว่าทุกคนสั่งหมวกไปเลยนะ สวยไหมก็สวยนะหมวกเนาะ นี่ ใส่กันแดดดีมาก
ดีได้
ใช่ ก็ กันแดดกันร้อนกันนี่ทุกคน ก็จะมีที่ล็อกตรงนี้นะทุกคนมีที่ล็อกให้ด้วยเพราะว่าการหมวกหล่นนะก็จะล็อก
เป็นหมวกนี่ได้ด้วย
ปิดปีกเหรอ
นี่ปิดปีกได้
ปิดปีกดิเป็นหมวกอะไร
เป็นหมวกนี่ไงเนี่ย
เขาเรียกว่า
ซาฟารีป่ะ
หมวกอะไรไม่รู้แล้วเออนี่
นี่ สวยงามมาก พี่มง มีต้นไม้ใหญ่จามจุรีป่ะ
แต่มันไม่ใช่ต้นเอ๊ะได้ไปไหมตอนนั้นนะไอ้ต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะ
ต้นไม้ยักษ์เหรอ
เออต้นไม้จีนไปอ่ะ
ไป เออลองไปดูไหมลองไปดูเลขของ
แต่ไม่ใช่ต้นนี้นะ
ไม่ใช่ต้นนี้
ทุกคนที่นี่อยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ก็จะเป็น สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ก็พาทุกคนมาเที่ยวชมที่นี่นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง EP เนาะที่อยากจะพาทุกคนมาเที่ยวชมนะครับ ก็นี่ทุกคน เป็นไง จากนักท่องเที่ยวนะทั้งต่างชาติ ส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติเนาะที่มาเมื่อกี้ก็จะเป็นมีพวกชาวฝรั่งเนาะแล้วก็มีพวกอันนี้เป็นพวกญี่ปุ่นนะเปล่า เนาะกำลังเดินทางท่องเที่ยวกันที่นี่ เราก็เดินมาแล้วรอบนึงนะทุกคนแต่ว่ามานั่งพักตรงนี้นะครับ ร้อนมากๆ เดินผ่านมาแต่ว่ามันก็ยังมีลมเย็นอยู่นะทุกคนมันก็ไม่ได้ร้อนแต่เทียเพราะ ช่วงนี้ที่เมืองกาญวันนี้นะทุกคนวันนี้ เมื่อคืนนี้ค่อนข้างหนาวเลยนะเมื่อคืนที่มานะครับมานอนที่นี่หนึ่งคืนนะ เย็นอากาศเย็นมากเมื่อคืนนะครับ หนาวเลยนะครับ เป็นช่วงที่อุณหภูมิลงด้วยช่วงนี้นะก็ค่อนข้างที่จะหนาวเนาะ นี่ปกติก็จะมา จริงๆเราต้องการหาศาลเจ้าแม่ที่อยู่ใต้สะพาน แต่เราหาไม่เจอทุกคนก็เลยแบบว่ามานั่งพักนี้ก่อนเนาะ วันนั้นผมดูรายการบางอย่างนะทุกคนเขาบอกมี แต่ผมว่าน่าจะอยู่ในพิพิธภัณฑ์อันนี้แหละเนาะ น่าจะมีเดี๋ยวลอง search ดูในพิพิธภัณฑ์เนาะ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูทุกคนว่ามีอะไรเพราะว่าเหมือนในนั้นจะมีศาลบางอย่างนะเพราะว่านั้นเขาบอกมันมีเก็บ อะไรอยู่ในนั้นค่อนข้างที่จะเยอะนะอยู่ในพิพิธภัณฑ์สงครามนะ เดี๋ยวต้องดูเพราะว่ามันอยู่ใต้ข้างใน เนาะเดี๋ยวผมลอง search ข้อมูลดูก่อนนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับแต่คิดว่าน่าจะมีอันนี้เดี๋ยวผม search ข้อมูลดูเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในนะว่ามีอะไรบ้างเนาะเมื่อกี้ค่าเสียค่าเข้าพิพิธภัณฑ์สงครามน่าจะไม่แพงเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูว่าจะเข้าไปไหมทุกคนดูเดี๋ยวผม search ดูก่อน อันนี้เป็นศาลจีนนะทำไมข้างในเป็นศาลจีนคนจีนอยู่ไหม
เป็นเจ้าพ่อแหละเป็นเจ้าพ่อปิ่นทอง
อ๋อเหรอ อยู่กับต้นโพ
เจ้าพ่อยอดใบสี
เจ้าพ่อปิ่นทอง
ชื่อเล็กไงชื่อเจ้าพ่อยอดใบสีนี่ ชื่อเจ้าพ่อปิ่นทองนะครับ
นี่อยู่เขตแม่น้ำแควนะครับ
อยู่บริเวณริมทาง
สะพานข้ามแม่น้ำแคว
ทางข้ามน้ำแควเนาะ
นี่ทุกคน นี่572เปล่า เปล่า ใช่ไหม ชัดอยู่เนี่ยตรงนี้ได้ไงทุกคนนี่ตรงนี้ เห็นไหมทุกคน ซูมก็ไม่ค่อยจะชัดนะนี่นี่ นี่ เห็นไหม ต้นแนวนะริมฝั่งเนี้ยที่ติดกับต้นไม้เนี่ย เดี๋ยวชี้ให้ดูนี่572เนี่ย เลขอะไร
572
572
ก็ได้เป็น5
3ตัว โอเคทุกคน
217อ่ะ
9อ่ะเนี่ย
เนี่ย
9
ได้ตัวเดียวแล้วก็ 2 912เหรอนี่9เหรอนี่1
912
7
เออเหมือน7เหมือน9
เห็นเป็น2เป็น1แล้วก็เป็น7หรือเป็น9ไม่รู้แหละ
เออใช่
เมื่อกี้ภาพมันอย่างนี้อยู่ไงก็เลยเปิดอยู่
อ๋อ
เนาะ
เออ
เหมือน912เอ้ยเหมือน 217ถ้ามาจากบน
9 7ก็ได้ 9ก็ได้
เหมือน217หรือ219เนาะ
แล้วแต่คนมอง
แล้วแต่คนมองตรงเจ้าพ่อปิ่นทองนะครับ
ศาลเจ้าพ่อปิ่นทอง
ศาลเจ้าพ่อปิ่นทองริมสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ
เดี๋ยวจะไปดู รถไฟ ดูหมายเลขรถไฟทุกคนก็จะเป็นรถไฟเก่านะครับก็เดี๋ยวพาเดินดู อันนี้เมืองกาญจนบุรีนะครับก็ในอยู่ในสะพานข้ามแม่น้ำแควทุกคน พามาเที่ยวชมมาดูที่นี่นะครับ จริงๆเขามีที่เที่ยวหลายจุดอยู่นะ แต่วันนี้พามาได้แค่ตรงนี้แหละทุกคน ดูเลขด้วย แล้วที่นี่ก็จะมีพวกเสื้อผ้าขายเนาะแบบนี้ทุกคนริมรางรถไฟนะครับนี่แบบนี้เลย เสื้อเยอะอยู่นะ ตอนนี้ใกล้สงกรานต์แล้วนะทุกคนนี่เสื้อสงกรานต์ก็มีนะ แต่ว่าปีนี้นายกเนาะสนับสนุนให้ใส่เสื้อให้ใส่กางเกงที่เป็นลายช้างให้ลายพื้นที่ของบ้านตัวเองอะ เนาะนี่ แบบนี้นะสงกรานต์ให้ใส่แบบนี้นะทุกคนนี่แบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวจะพาเดินไปดู เริ่มเหนื่อยแล้วเดินไกลแล้วทุกคน นี่ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควมีป้ายบอกทุกคนดู สะพาน แควใหญ่นะครับก็คือสถานที่แห่งนี้นะทุกคน ไปแล้วทุกคน ไปดูด้านในนู้นตรงนู้นนะ ตรงนู้นนะทุกคนที่มีรถไฟเก่าโบราณอยู่นะ ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟนะทุกคน คนเขาขึ้นลงกันตรงนี้เนาะ บริเวณนี้มีรถแท็กซี่ ก็คือรถสองแถวนั่นเองทุกคนจะไปไหนก็นั่งรถตรงนี้ได้เพราะใครขึ้นรถไฟที่มาลงที่นี่ก็สามารถต่อรถที่นี่ได้นะครับไปได้ ฝั่งนี้มีไก่ย่างอันนี้น่าจะอร่อยแล้ว ไก่ย่างบางตาล ถึงแล้วรถไฟโบราณหัวรถไฟเก่าโบราณ ดูหมายเลขโอ้แต่เขามีติดพวงอันนี้ด้วยนะเอาเลขไปซื้อหวยไปทุกคน นี่ไง ทำไมเราไม่มาก่อนหน้านี้ เราเป็นผู้มาก่อนการได้ไหม6523แต่หมายเลขเขาอะเนี่ยเป็นเลขนี้ ฮะ
719
719
รถไฟโบราณให้กับ
งวดหน้าเป็นเลขนี้แหละ เป็นสองเลขล็อกเลขนี้แหละเลขเดียวเลย ข้างหน้าออกหมดแล้ว นี่
56ไง
ฮะ ออกเนี่ยเอา719นี่แหละไปเลย ใช่ใช่719ไป รถไฟโบราณ นี่ที่มีต้นโพเก่าอยู่เลยทุกคน
รถไฟไอน้ำ
เนี่ยเหรอ รถไฟไอ้น้ำเหรอรุ่นแรกเลยใช่ป่ะ รถไฟเนี่ยขนทหารญี่ปุ่นใช่ป่ะ แล้วมันไม่เอากลับไปด้วยทิ้งไว้ที่ เลยเป็นไอ้นี่ของเราเลยเหรอ
อนุสรณ์สถานของเรา
เอ๊ะลองยกดูดิ ยกขึ้นไหมลองยกดูดิ อุ้ยเหล็กแท้นะของญี่ปุ่นของแท้นะ
แต่ขยับได้อยู่นะ ผมแล้วแต่
เดี๋ยวดูก่อนหวัดดีเอ้ยยกมือไหว้ก่อน <laughs> สาธุก่อน เดี๋ยวคนจะบอกว่าเราบ้าไหมเนี่ยขอ รถไฟสาธุ
เขียนได้ประมาณนี้นะครับคลิปนี้
ก็แสดงว่าเป็นปู่เป็นย่าของที่นี่เลย นี่เพราะว่าเขาก็มีคนเอาพวงมาลัยมาไหว้เห็นไหมทุกคน เนาะและเลขที่เราได้ก็คือเลขนี้นะ719ทุกคน719ได้แน่มาแน่ ข้างบนออกมาแล้วนะนุ่น3 ตัวเลยนะ3 ตัว ใช่ไหมล่ะ อ้าวนั่นไง5623อ่ะออก563ไง ข้างบนอ่ะ
เออเนาะ
ใช่ออก3 ตัว
563เลย
563ข้างบนนะทุกคน แต่ข้างล่างนะ719งวดนี้อย่าลืม719มาแน่ อ่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับก็เลขที่ประทับใจที่สุดก็คือจุดนี้แหละเนาะแต่เมื่อกี้มีศาลเจ้าพ่อ ตรงฝั่งนู้นท่านผู้ชมผมเห็นเป็น5572เนาะส่วนมาตรงนี้เป็น719เนาะด้านบนนี้ออกไปแล้วนะทุกคนด้านบนออกไปแล้วลองเอาเลข719อยู่บริเวณนี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูนะครับลองดูนะตัด2 ตัวด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะอาจจะไม่ได้มีสถานที่ที่หลอนเท่าไหร่นะก็มาที่ ที่กาญจนบุรีนะแล้วก็เอาเลขไปฝากทุกคนนะก็หวังว่าเลขนี้จะเป็นเลขนำโชคสำหรับผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้ผมคนส่องเลขบ่าวเอ็กซ์คนใหม่แล้วก็ช่องมาดูองต้องลาท่านผู้ชมก่อนแล้วพบกันใหม่ที่วิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปแล้วครับ